ท่ามกลางโลกที่ล่มสลาย ไม่มีใครรอดพ้นจากปีศาจ ยกเว้นพวกเขาในบ้านหลังนี้
We're the world now.
Never Let Go ผูกเป็นหลุดตาย เล่าเรื่องราวในโลกอนาคตที่ทุกอย่างล่มสลาย แม่เลี้ยงเดี่ยวและลูกแฝดของเธอ อาศัยและเอาชีวิตรอดอยู่ในบ้านกลางป่าลึก พวกเขาทั้งสามต้องรับมือกับสิ่งเหนือธรรมชาติที่อยู่รอบบ้าน ปีศาจลึกลับ อสูรกายที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ครึ่งงู ที่ชอบล่อลวงและฆ่าชีวิตมนุษย์ และเพื่อเอาชีวิตรอด พวกเขาต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด กฎต้องห้าม ถ้าอยากรอด ต้องห้ามปล่อยมือจากเชือกโดยเด็ดขาด พวกเขาผูกเชือกติดตัวอยู่กับบ้านตลอดเวลา เพื่อป้องกันจากสิ่งชั่วร้าย และออกไปยังโลกภายนอกได้เพียงแค่ระยะเชือกเท่านั้น เพราะแค่เพียงสัมผัสเดียวจากพวกมัน อาจนำมาซึ่งหายนะต่อทุกคน
After your rope broke, did you notice anything?
และในขณะนั้น ลูกทั้งสองของพวกเขาเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ความลับของผู้เป็นแม่ รวมไปถึงโลกภายนอกนั้น ได้ล่มสลายอย่างที่แม่บอกจริงหรือไม่
Say it.
Never let go.
Maybe the world's still out there.
Never Let Go ผูกเป็น หลุดตาย คือผลงานของอเลสซองอาชา ผู้กำกับสายโหดที่เคยฝากผลงานคลานสยองอย่าง Crawl และ The Hills Have Eyes ที่ได้ผนึกกำลังร่วมกันกับโปรดิวเซอร์อย่างชอนเลวีและทีมงานจาก Stranger Things สร้างสรรค์กันออกมาเป็นภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องใหม่ ที่ทางผู้กำกับตั้งใจตั้งคำถามต่อทุกคน เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องราวของผู้เป็นแม่ที่พยายามปกป้องลูกๆของเธอในโลกที่ล่มสลาย เด็กคนหนึ่งเชื่อทุกอย่างที่แม่บอกทั้งหมด และเดินตามด้วยความไร้ข้อสงสัย ส่วนเด็กอีกคนกลับตั้งคำถามกับสิ่งที่แม่ของเขาพูดบอกอยู่ตลอดเวลา
After your rope broke, did you notice anything? Why are you asking all these questions? Mama never lied to us.
มันจึงเกี่ยวกับโลกที่แบ่งแยก ความขัดแย้งระหว่างคนที่เชื่อและไม่เชื่อ ระหว่างคนที่กังขาและคนที่เลื่อมใส และสุดท้ายแล้ว ปีศาจจะคืออะไรและมาจากไหนกันแน่ ซึ่งตัวหนังก็จะประกอบไปด้วย element ที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่นำแสดงโดยฮัลลี่เบอร์รี่ นักแสดงดีกรีรางวัล ที่รับบทคุณแม่ที่ปกป้องลูกทั้งสองอย่างสุดความสามารถจากปีศาจ แต่ทว่าเธอกลับเต็มไปด้วยปริศนาและความลับมากมาย รวมไปถึงรอยสักรูปงูที่อยู่กลางหลังของเธอ เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญในภาพยนตร์ ซึ่งรอยสักนั้นสามารถสะท้อนได้ถึงอำนาจที่ชั่วร้ายที่สามารถจำแลงกายได้ บรรยากาศกลางป่าโบราณ และบ้านปริศนาที่สามารถปกป้องพวกเขาจากอำนาจชั่วร้ายได้ รวมไปถึงสิ่งสำคัญของเรื่องอย่างเชือก เชือกเปรียบเสมือนชูชีพที่ปกป้องพวกเขาจากปีศาจร้ายที่แฝงกายอยู่รอบบ้าน มันเป็นองค์ประกอบสำคัญในภาพยนตร์ เป็นดั่งสัญลักษณ์ทั้งตัวแทนของความปลอดภัยและการกักขัง มันคือภาพสะท้อนของสายสะดือที่เชื่อมโยงครอบครัวเข้ากับบ้าน วิพากษ์ปัญหาที่แท้จริงอย่างการปกป้องลูกเกินไป จนกลายเป็นการกำจัดอิสระ และการรับมือกับบาดแผลทางจิตใจที่ส่งต่อระหว่างรุ่น
Never let go.
Never let go. Never let go.
เมื่อความชั่วร้ายล้อมรอบ มีเพียงเชือกเท่านั้นที่จะทำให้พวกเราพ้นนรก
That's what it wants you to think.
เตรียมลุ้นระทึกสุดขีดไปกับ Never Let Go ผูกเป็นหลุดตาย สิบเก้า กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ และถ้าหากใครชื่นชอบหนังและตัวละครสยองขวัญก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่ม Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากหลายเรื่องราวจากหนังสยองขวัญที่หลากหลาย กับ HorrorDocument สารานุกรมสำหรับคนรักหนังสยองขวัญ